ความตายนี่แขวนคอสู่บาดย่าง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง มื้อนี้มาเล่นอยู่วัดของพระอาจารย์อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นนี่พี่น้อง พอดีเพิ่นพามาจอดรถอยู่ทางเมรุ เลยนึกพ้อนะ คำที่เป็นสัจธรรมของชีวิตคนเฮา เกิดมาตั้งอยู่และก็ดับไป ผู้ใดเกิดขึ้นมาแล้ว มีความตายติดโตมาเป็นสมบัติส่วนโตเจ้าของ ว่าสิตายหนุ่มตายเฒ่า สิตายตามคิวตายลัดคิว ก็ขึ้นอยู่กับบุญและบาปที่เจ้าของได้เคยเฮ็ดเคยทำ ดังที่ฉะนั้นแล้ว องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจั่งได้บอกเฮาอยู่เป็นประจำ เป็นคำสอนฝากไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นสืบๆ ต่อมา ว่าอย่าสะประมาท ประมาทในการดำรงชีวิต ประมาทในการใช้ชีวิต อย่าสะให้ชีวิตนี้มันเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ คนเฮาเกิดมา แต่บรรดาคุณโยมผู้ติดตามรับฟัง คนเฮาเกิดมานี่ มีมาเน็บกันสามมื้อ 3 วัน 3 เวลา เวลาอันที่หนึ่งก็คือมื้อวาน ซึ่งเป็นอดีต อันที่สองก็มื้อนี้ นี่ตอนนี้เป็นปัจจุบัน อันที่สามมื้ออื่น ซึ่งเป็นอนาคต ซึ่งข้อที่สามมื้ออื่นนี่ อนาคตนี่บ่มีผู้ใดสิบอกได้ว่าเฮาสิได้ประสบพบกับเหตุการณ์แบบใดของชีวิต บางคนอาจสิบ่ได้เห็นก็มี หรือว่าบางคนอาจสิได้ผ่านไปก็มี ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ เป็นอดีตที่ผ่านมาเมื่อวาน เฮาบ่สามารถไปแก้ไขได้นะครับ บ่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ว่า สิเฮ็ดชั่วมาแล้ว สิไปปรับเปลี่ยนเป็นดีก็บ่สามารถกระทำได้ หรือว่าถ้าทำดีแล้วก็ยิ่งดีๆ ขึ้นไป นี่คืออดีตที่ผ่านมา สำหรับปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดในสิ่งที่เป็นคุณงามและความดี อย่าลืมว่าตอนที่เฮาสิใจขาด ตอนที่สิสิ้นลมปราณธาตุทั้งสี่สิดับลง มีสองพญามานั่งอยู่เทิงหัวเฮานะท่านทั้งหลาย สองพญามานั่งอยู่เทิงหัวเฮา พญาบุญกับพญาบาป ผู้ใดเฮ็ดบาปไว้หลาย พญาบาปก็สิเอิ้นพี่ พี่มาทางพี้ หมู่เฮาอยู่ทางพี้ หลุมของเฮาอยู่ทางพี้ ส่วนผู้ใดเฮ็ดบุญไว้หลาย พญาบุญก็สิเอิ้นไปฝั่งนี้ มาทางพี้ วิมานทิพย์ วิมานแก้ว วิมานทองเฮาอยู่ทางพี้ ฉะนั้นแล้ว บุญกับบาปเป็นของคู่กัน สูงกับสั้น ดำกับขาว บุญกับบาปนี่มานำกันไปนำกันลองซองลองซอง เพิ่นจั่งได้มีคำสุภาษิต คำพังเพย เป็นคำเปรียบเปรย เป็นคำสอน เว้าไว้ว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป นี่แหละคุณโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย สองคนพาไปนี่ก็คือพญาบุญกับพญาบาปที่สินำพาเฮาไป สิไปในที่ที่เป็นทุคติ ก็เป็นส่วนของพญาบาปพาไป ไปในส่วนที่เป็นสุคติก็เป็นส่วนของพญาบุญพาไป ฉะนั้นแล้วบรรดาพี่น้องคุณโยมท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ก็ฝากเป็นธรรมะนะ เป็นคติเตือนใจนะ ได้มาเห็นเชิงตะกอน ได้มาเห็นเมรุเผาศพแล้ว ก็เป็นน่าสลดสังเวชใจ และก็สามารถเฮ็ดให้เฮาได้นึกคิดขึ้นมาได้ทันทีทันใดว่า คนเฮาเกิดมาก็ต้องได้ตายนำกันซุคน ฉะนั้นแล้วก่อนสิตายต้องเตรียมโตให้มันมีความพร้อม ก่อนสิเที่ยวทางเวิ้งประสงค์ทิ้งบั้งใหญ่ เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำเสียก่อนแล้ง และก็เตรียมแบงค์เสียก่อนที่จะเดินทาง เราต้องมีความพร้อม มีห่อข้าวน้อยที่สิเดินทางไปในมื้อวันข้างหน้า บ่มีผู้ใดที่สิได้มา เฮาบ่แน่ใจว่าสิลูกรุ่นลูกรุ่นหลานสิได้เฮ็ดบุญ อุทิศผลบุญไปให้เฮาบ่ เฮาบ่ต้องได้ไปเพิ่งลูกเพิ่งหลานท่านทั้งหลายนะ เพิ่งโตเจ้าของ เฮ็ดไว้โตเจ้าของ สิได้น้อย สิได้หลาย ก็ด้วยความตั้งอก ด้วยความตั้งใจ